หมอนี่ รับการสืบทอดสายเลือดเทพอีกาทองคำจริงๆ
ให้ตายสิ ข้าเหนื่อยจัง บันทึกอีกาทองคำผลาญพิภพในที่สุดก็บรรลุขั้นที่7
ขั้นที่7งั้นเหรอ ข้าอยู่ที่ขั้นที่3เท่านั้น จริงๆแล้ว หมอนี่มีความสามารถขนาดไหนกันนะ
เราหายหน้าหายตากันไปนาน หมิงหวังกับลูกของเขาจะทำให้สถานการณ์ในเมืองจักรวรรดิอสูรชุลมุนวุ่นวายอย่างแน่นอน บางทีพวกเขาได้ลงมือต่อกรกับตระกูลใหญ่ไปแล้ว ข้าเป็นห่วงจริงๆ กลับเมืองกันทันทีเถอะ
ได้สิ ไม่ควรชักช้านะ
ไปกันเถอะ
ขุนนางห้วย ขุนนางหมิง ชะตากรรมของเจ้าได้ถูกตัดสินแล้ว
ฮ่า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 หยุนฉิงฮงหยุนฉิงฮง เจ้าคิดจริงๆหรอ ว่าเจ้ายังเป็นเหมือนกับตอนที่หนุ่มๆ ให้เจ้าได้เห็นชะตากรรมของคนที่ขัดขวางข้า น้อย
ขุนนางห้วย เจ้ากล้าดียังไง
ข้ากล้าดียังไงงั้นหรอ ไอ้ขยะ สู้กับข้าไปก็เปล่าประโยชน์ ข้าทนมา100 ปีเพื่อวันนี้ เจ้าจะหยุดข้าหรอ ข้าจะฆ่าพวกเจ้าทีละคน ไปเฝ้ายมบาลซะ
ท่านพ่อตา ฉิงฮง ไปซะ ข้าไปไม่ได้ ไม่อยากไป ถ้าข้าหนีไป ใครจะล้างแค้นให้เช่อเอ๋อ ข้าเป็นพ่อ ข้าติดหนี้บุญคุณไว้มาก ข้าจะติดหนี้บุญคุณต่อไปได้ยังไง ขุนนางห้วย สำหรับเวลา100 ปี มันได้เวลาพักแล้ว
แค่ตัวเจ้าอาศัยความพยายามอย่างสูญเปล่าจะหยุดข้าได้งั้นหรอ ขอโทษด้วยนะ เจ้าจะทำอะไรได้ ฮ่าฮ่าฮ่า
ด้วยชะตากรรมของข้าที่น่าจะตาย ยิ่งไปกว่านั้น ข้าเป็นแค่พ่อที่ล้างแค้นให้กับลูกชาย
นั่นนี่คือ
ใช่แล้ว อย่างที่เจ้าคิด นี่คือวิชาลับที่แข็งแกร่งที่สุดของตระกูลหยุน
โอ้พระสงฆ์ เขาเสียสติไปแล้ว
นี่คือค่ายกลต้องห้ามที่จะทำลายโลก ในตอนที่มันถูกใช้งาน แต่เขาก็จะตายเช่นกัน
จักรพรรดิ ถอยกันก่อนเถอะ ไม่จำเป็นต้องสู้กับคนเสียสตินี่ ตกลง เกิดอะไรขึ้น
ภายใต้ค่ายกลของข้า เจ้าคิดจริงๆหรอว่าจะหนีรอด
ความเร็วของข้าถูกจำกัดไว้มากกว่า 80% เป็นไปได้ยังไง เจ้าคนบ้าเสียสตินี่ ยังไม่ปกป้องข้าอีก มีลมปราณราชันจักรพรรดิตั้งเป็นโหล ไม่มีวิธีเลยเหรอ ทำอะไรสักอย่างสิ
เปล่าประโยชน์ หลังจากสามลมหายใจ พระเจ้าจะลงมาฝังศพข้า
ท่านปู่ ข้ากลัว
ป๋อเอ๋อ ปู่อยู่นี่ อย่ากลัวไปเลย พระเจ้า นี่คือการกระทำที่ชั่วร้าย
เจ้าไม่สนใจความเป็นความตายของผู้คนเลยเหรอ
สนใจหรอ แน่นอนว่าสนใจ แต่แค่ครั้งเดียว ตอนนี้มีใครสนใจข้าบ้าง และใครสนใจลูกของข้าบ้าง เพราะฉะนั้น ข้าไม่สน ไม่อยากสนอะไรทั้งนั้น ไปเฝ้ายมบาลซะ
ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่ง คอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ ตอนนี้ช่องเราได้เปิดรับสมัครสมาชิกแล้ว หากต้องการสนับสนุนเราให้กดสมัครที่ใต้คลิปได้เลยนะครับ